แล้วความหวานไม่เคยจีดชืดเลยใช่ไหมครับความรูเราลุกแรงกันอิจฉากันทั้งเมืองเลยก็ภรรยาน่ารักครับก็ต้องหวานไปเรื่อยๆครับจริงๆเราเรียการบริหารกันแต่ในครอครัยังไงนะการดูแลการเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวลิต้าก็เจะคือตัวลิต้าค่ะรักรักสามีลิต้ามากคือเขาเป็นคนน่ารักมากจริงๆในหลายๆอย่างนะคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักกับเราขนาดนี้เราก็อยากจะทําให้เขามีความสุข ในทุกๆวันเราก็อะไรที่เราช่วยดูแลเขาได้ให้ชีวิตเขามีความสุขเราก็อยากจะทำอะไรแบบนี้ค่ะคือมีอะไรคือแบบว่าเอแบบว่าขอช่วงมีอะไรอย่างนี้กับก็จริงๆคือตอนที่ตอนที่ลิต้าท้องอยู่เงี้ยแลเราก็มีจัดเหมือนจัดเบบี้ชาเวอร์เล็กๆแล้วก็มีพี่ที่สนิทคนหนึ่งเขาก็สอนเราวันนั้นบอกว่าเออพี s, yes. ่ใหญ่จะสอนนะเขาเขาแต่งงานมานานแล้วอะไรเงี้ยว่าบอกว่า วันหนึ่งที่มีลูกแล้วก็อย่าลืมชีวิตคู่นะเรื่องเราสองคนอะไรเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบ,แบ,บตกลงกันว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีลูกแล้วแต่ว่านานๆทีเราก็จะมีไปฮันนีมูนกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คือก็ถึงเกิดโครงการฝากลูกไว้กับคุณปู่นะครับก็คืออย่างคราวที่เราได้ไปเที่ยวได้สั้นๆ5วันก็ก็มันก็เป็นอะไรที่ดีเพราะว่าถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เรามีลูกแล้วย4ชั่วโมงเราจะอยู่กับลูกตลอดแต่ว่าพอมันมีช่วงเวลาสองคนมันก็เหมือนว่าคอนเน็กชัคอนเน็กันกลับมาเหมือนเดิองย เป็นแนะนำนะครับสำหรับชีวิตคู่หนึ่งใครที่มีชีวิตคู่เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ คือไปกั่สองคนเลยใช่ไหอย่างทิปล่าสุดที่ไปคุยหินนั้นเอาลูกไปแต่ว่าเราจะมีไปครั้งแรกเลยที่ไปเที่ยวโดยไม่ได้เอาลูกไปนะคะก็คือไปฝรั่งเศสไปฝรั่งเศสกับ,บ <า S 2> อ,อิตาลีเท่านั้นใช่ <ใช S 1> แต่ว่าไปสั้นๆนะคะก็ไปแบบทิปด่วน5วัน,วนแต่ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบนานมากๆแล้วที่เราไม่ได้ไปกันแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ไปกันแค่สองคนมีห่วงมีพวงเรื่องลูกมีห่วงแต่ว่าทุกคนที่บ้านก็จะแบบดีใจมากว่าได้อยู่กับกวินตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มีคุณปู่นะคะแล้วก็มีใช่คุณคุณปู่คุณปู่หลานหลานกับคุณพี่ชายผมพี่กบก็บอกว่าจริงๆไปบ่อยๆดีนะเพราะว่าเขาได้อยู่กับหลานก็แฮปปี้ทุกคนก็จะแย่งแย่งกันนอนกับหลานค่ะใช่แย่งแย่งเอากวินมานอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงีกวินก็ถามหาเลยฮะคนปู่ว่าไปไหนแยงไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เขายังเขายังไม่รู้เรื่องขนาดนั้นจริงๆกวินเพิ่งจะหนึ่งขวบกับสามเดือนเองค่ะเขายังไม่ค่อยรู้ว่าพ่อแม่ไปไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ติดติดมากถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ก็คือจะให่อุ้มจะให้อะไรตลอดแต่ว่าพอเขาไปเล่นกับคนอื่นเขาก็อยู่ได้มั้ยอยู่กับคุณปูอยู่กับใช่ไม่เองงแง่ค่ะต้องวีโอฟอร์ห้าขอไม่ไม่งองแงเลยไม่งองแงเลยด้วยความที่เขาก็ เจอคุณปู่เจอคุณลุงเจอพี่พัดอะไรอย่างเงี้ยบ่อยตลอดเวลาก็เขาก็รู้สึกเหมือนเป็นแฟมิลี่ค่ะใช่จะจบแทนองแทนที่จะมีเอาให้กวิังพร้อมมั้ยรังคุณก่อนพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ,รบก็รออยู่ครับคือตอนนี้คือโอเคปล่อยไปตามธรรมชาติใช่ใช่้ามาก็มาใช่ใช่ที่น่าเป็นไงคะเรื่องสุขภาพตอนนี้สุขภาพดี <c oughs> สุภาพดีค่ะโอเคถ้าเกิดว่าน้องมารก็โอเคเลยก็สอเลยก็พร้อมนะคะก็จริงๆก็อยากให้เขามีน้องค่ะให้เขามีแบบเป็นพี่น้องกันใช่ก็อยากให้เขามีพี่น้องเขาจะได้เราจะได้สอนให้รู้จักแบ่งปันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆริงในใจอยากได้ผู้หญิงหรือผู้ชายจริงจริงอะไรก็ได้จริงๆได้หมดนะขอให้เขาออกมาสมบูรณ์แข็งแรง ครัได้ไหมคะสี่คนผมไม่อยากได้สองแต่ต้องแล้วแต่คุณแม่ซึ่งเป็นคนท้องมีพี่ป้าเจะได้สี่คนค่ะก็สองก็พอแล้วละค่ะนั่นคือแปลว่าช่วงนี้มีนิท่าจะทับงานในวงการบเชิงงานยาวๆอะไม่ได้เลยเพราะว่าจะต้องพรีนเตรียมตัวมีนอได้ไหมได้หลับได้หลับได้ค่ะก็ยังจริงๆอ่ะไม่ได้หายไปไหนนะ ผมไม่ได so really? <Yeah. S 1> ้ห really? oh, ้ามนะเพราะจริงๆคืองานการบันเทิงเป็นสิ่งที่เขาทําแล้วก็มีความสุขอะไรเงี้ยครับหลายๆท่านอาจจะนึกว่าเออแต่งงานแล้วห้ามทำทำได้ครับทำได้ครับแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับการท้องคุ้มท้องใช่ไหมครับที่เห็นใจว่าหลายคนก็แบบว่ากังวลเรื่องของการแข่งขันเลยตอนท้องก็เป็นช่วงเวลาที่ถ้าว่ามันสําหรับผู้หญิงนะเพราะว่ามันต้องมีความสุขมากแล้วมันก็เป็นประสบการณ์นะคะทําให้เรารู้สึกโอ้โหมันมีอีกชีวิตหนึ่งอยู่ในท้องเราได้เราสามารถ สร้างชีวิตในร่างกายเราได้มันเป็น feeling ที่ amazing มากช่วงนั้นนะคะก็เดี๋ยวรอดูค่ะว่าจะเป็นยังไง <laughs> ค่ะครับเะอย่างธุรกิจที่ทำอยู่มันมีหลายธุรกิจมากเยอะมากครับ แล้วจรเราจะยังไงครับยึดด้วยการดูแลจะทั้งเครื่องฟังตัวทั้งเรื่องคนจิตก็จริงจริงก็คือก็แบ่งเวลานะ้ะอย่างอย่างเสาร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะอยู่กับครอบครัวเต็มที่อะไรเงี้ยหรือว่าวันธรรมดาเวลาเลิกงานก็คือเสร็จก็จะพยายามไม่คุยงานไม่อะไรเงี้ยครับก็ก็แบ่ง งานเป็นงานครอบครัวเป็นครอบครัวงียครับคือไม่ใช่เอางานมาคุยกับลิต้าเลยว้ยมีงานนูกโปรจ์ก็คุยบ้างนะจริงๆเขาก็เป็นคู่ชีวิตที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะจริงๆอันนี้พ่อบัวผมโชคดีมากนะนไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเรื่องทั่วไปอย่างเดียวอย่างเรื่องงานผมก็ปรึกษาเขาตลอดเขาก็จะมีไอเดียดีๆเยอะอะไรเงี้ยครับก็ต้องให้เครดิตภรรยาด้วยครับก็ต้องชมคุณกรณ์เขาเป็นคนทํางานเก่งมากๆแล้วก็สามารถแบ่งเวลาได้ดีมากๆจริงๆโปรเจกต์เขาเยอะมากเลยนะคะที่ ที่ยังเปิดเผยไม่ได้แล้วก็อย่างวันนี้ที่เปิดเผยได้ก็มีที่ภูเก็ตก็คือเป็นโรสวูดเป็นเคยใหญ่มากๆเลยแล้วก็เป็นเลสิเดนด์ด้วยก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆเราก,ก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่เขายังไม่สามารถเปิดเผยได้ด elle. แล้วก็น่าจะมีอีเวนต์คล้ายๆแบบนี้อีกหลายๆอีเวนต์ก็ต้องขอฝากเชิญ่ทุกท่านนะคะช่วยมาทำข่าวให้กับคุณกรณ์นะคะก็ตอนนี้คุณกรณ์ก็มาเป็นซีอีโอให้กับไลมอนแลนด์ด้วย ถ้ามันทำโปรเจกต์เยอะขนาดนี้มาเสรทำพร้อมกันหลายๆโปรเจกต์รอยางก็มันขายดีแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับเพราะจริงๆคือที่ผ่านมาต้องขอบคุณลูกค้าด้วยเพราะว่าคือจริงๆเรื่องของผลการตอบรับทุกอย่างเรียกว่ากำลังซื้อในลูกค้าเรานี่ก็เรียกว่าได้รับผลกระทบจากคูณไม่ได้รับบ้างแต่ว่าก็คือยังขอถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับทุกโครงการก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ ไม่มีผลกระทบอะไรมากมายที่เกด่ยวกับกับโ,บโปรเจกต์ของผจริงๆมีบ้างในเรื่องการก่อสร้างอะไรเงี้ยครับ <ๆ S 1> เพราะว่าอย่างตอนนั้นที่ทกรทมปิดแคมป์หรือบางทีช่วงแรกที่ออที่ออีคนงานของเรามีปิดไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าจัดบรหิหารจัดการได้ได้โอเคนะครับครับอ <ๆ S 1> ขอบคุณมากนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าดูแลถัด่อ